ความว่าเรากำลังสะสมสิ่งเหล่านี้เราให้ไม่ได้ประชดเขานะ เราให้เพราะเราอยากรู้สึกว่านะทำสิ่งที่ดี ทำให้เขารู้สึก ได้ดื่มอย่างสุขใจโดยไม่ต้องซื้อ แล้วเขาสบายใจเราสบายใจด้วยที่เขาได้ดื่มฟรีๆแล้วเราก็ ไม่มีปัญหา อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย จะมีคนไข้เอาแต่ของเข้ามาในคลินิกเอาของเข้ามาเอาของเข้ามาเอาของเข้ามาเอาอาหารเข้ามา กินกันจนอ้วน พอโซดาเข้ามา เป็นกล่องๆ ผมก็ยกเข้าตู้เย็นของเจ้านายอยู่ในห้องเจ้านายมีตู้เย็นผมยกเข้าไปตั้งไว้ในนั้น แล้วพอถึงเวลาผมก็ถามใครจะเอาเครื่องดื่ม ผมก็ไปหยิบออกมา เพราะถ้าตั้งไว้ในห้อง มันหายไปทั้งแพ็คเลย แล้วทุกคนบอกเฮ้ยอยู่ทำยังไงทำไมมีอยู่ตลอดเลยผมบอกว่าทุกคนได้ดื่มไม่ใช่คนเดียวยกทั้งแพ็คกลับบ้าน ผมบอกอยากรู้เหรออยู่ในห้องเจ้านาย แล้วไม่มีใครกล้าเข้าไป หมายความว่าการกระทำบางอย่างที่ออกจากชีวิตของเราพี่น้องทำไปเถอะใครจะว่าใครจะเห็นใครจะยังไงก็แล้วแต่เรากำลังทำเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าทำเพื่อ พระเยซูคริสต์ ทำเพื่อพระเยซูคริสต์ ผมตั้งโค้กไปขวดหนึ่งให้กับเพื่อนร่วมงานผมไม่ได้ตั้งให้เขานะผมตั้งให้กับพระเยซูคริสต์ ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ให้กับ พระเยซูคริสต์ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวนี้เขาไม่กล้าเขาบอกขอยืมเหรียญหนึ่งผมก็ให้ อีก2 วันนี่นะเอามาคืนแล้วนะต้องบอกว่าเอามาคืน ผมสอนคนเหล่านี้ให้รู้จักความรับผิดชอบ ให้รู้ว่าชีวิตในการอยู่ร่วมกันเป็นยังไง มีแต่คนมาขอผม ผมก็ให้ พอถึงเวลาผมขอ ผมก็ได้ โอ้ผมล้วงกระเป๋าวันนี้ไม่มีเหรียญเลยไม่มีเศษตังค์เลยมีแต่ใบละ5อยากดื่มน้ำขวดหนึ่ง มีคนใส่จึ๊กกดตั้งให้ผมเนี่ยขวดหนึ่งอยากดื่ม มันเป็นสิ่งที่เป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราในการอยู่ในแผ่นดินนี้พี่น้องเชื่อเถอะว่าพระคัมภีร์สอนเราทำอะไรเราทำตาม หรือจะพูดตามภาษาไทยก็ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ว่ากันเถอะ เราลุยข้ามน้ำน้ำไม่ท่วมเจ้าลุยข้ามไฟไฟไม่ไหม้เจ้าเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ ทรัพย์สมบัติที่เราสะสมไว้ในแผ่นดินของพระเจ้า เราจะได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย หมายความว่าพระเจ้าบอกว่ามันอยู่ที่นั่นสำหรับเรา พระคัมภีร์พูดบางครั้งเราฟังเราเข้าใจยาก ที่นั่นไม่ต้องการอะไรเลย แล้วเราจะไปสะสมทรัพย์สมบัติไว้ทำอะไร ถ้าเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่าย เราอยู่ที่นั่น เราจะมีสันติสุขตลอด เวลา และชีวิตของเราเวลานี้เรากำลังทำมาเรากำลังถวายแต่ทุกเรากำลังบอกกับตัวเองเราสะสมทรัพย์สมบัติเราถวายคืนให้กับพระเจ้าเพื่อเราจะมีพระพรมากมายในสวรรค์และในสวรรค์ ก็ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอาหาร ถามว่ากินได้ไหมกินได้ เพราะว่าพระเยซูบอกจะมีงานเลี้ยงฉลอง พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นมาจากความตายพระองค์ก็ย่างปลาปิ้งปลาหักขนมปังปลาที่ริมทะเล แล้วพระองค์บอกว่าที่นั่นจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง ก็แสดงว่ามีการกิน แล้วทุกครั้งที่พูดถึงมีการกินคริสเตียนโอเคสบายใจเพราะว่ายังไงวันนั้นได้เลี้ยงฉลอง แล้วพระเยซูบอกจะไม่ดื่มน้ำองุ่นในแผ่นดินนี้อีกจนกว่าจะถึงวันนั้นที่จะดื่มร่วมกัน ก็แสดงว่ามีทั้งการกินและการดื่ม อาจารย์เปาโลบอกแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นเรื่องของสันติสุข แล้วเรากำลังสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่ออะไร เพื่อเราจะสามารถรับรางวัลสุดท้ายที่พระเจ้าจะให้กับเรา คำสุดท้ายคือคำว่ารางวัล ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องรางวัลที่พระเจ้าจะให้เราเนี่ยพูดถึงมงกุฎที่จะให้ มงกุฎเป็นการแสดงออกให้คนเห็นว่า คนนี้เป็นที่หนึ่ง เช่นมงกุฎสำหรับนางสาวจักรวาล สวยที่สุดในโลกเนี่ยได้มงกุฎ มงกุฎสำหรับคนเป็นกษัตริย์แห่งประเทศแต่ละประเทศ มีมงกุฎ พระเยซูคริสต์เจ้ามีมงกุฎทองคำบริสุทธิ์อยู่บนพระเศียรของพระองค์ หนังสือวิวรณ์บอกว่าอย่างนั้น แล้วมงกุฎสำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า ที่พระคัมภีร์บอกว่าเขาจะวิ่งไปเขาจะบากบั่นเขาจะต่อสู้ แล้วเขาจะได้รางวัล ใช่ฮาเลลูยา มงกุฎแรกคือมงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้ อาจารย์เปาโลบอกมงกุฎอันนี้ให้กับคนเหล่านั้นที่วิ่งไปจนถึงเส้นชัย ชีวิตของเราวิ่งไปถึงไหนแล้ว แล้วเส้นชัยของเราอยู่ที่ไหนพี่น้อง เส้นชัยไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราตาย นั่นไม่ใช่เส้นชัยของเรา แต่เส้นชัยของเราคืออะไรคือสิ่งที่มีค่าสูงสุดที่เรากำลังจะวิ่งไปหา อะไรคือความมั่งคั่งในพระเยซูคริสต์ที่เรากำลังวิ่งไป ชีวิตที่สมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เป็นเส้นชัยเรากำลังวิ่งไป และทรัพย์สมบัติที่ถาวรที่เรากำลังทำอยู่ นั่นคือการที่เรากำลังวิ่งไปสู่เส้นชัยเรายังจะทำสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกวันไม่หยุดนั่นคือการที่เรากำลังจะรอรับมงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้ที่พระเจ้าจะให้กับเราคือการวิ่งไปจนถึงเส้นชัย วันตายของเรา เป็นจุดจบของชีวิต แล้วจุดจบของชีวิตจะบอกเราว่าเราไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า ถ้าเราหมดชีวิตแล้วเราไม่มีสิทธิ์วิ่งอีกต่อไปเราได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น เส้นชัย4ประการที่ผมบอกถึงสิ่งที่มีค่าความมั่งคั่งชีวิตสมบูรณ์สมบัติถาวร อันหนึ่งอันใดก็ได้พี่น้องเลือกเส้นหนึ่งเลือกเส้นชัยไม่ต้องเลือกทั้ง4อย่างเลือกเพียงอย่างเดียวแล้วก็วิ่งไป ให้มันถึงเส้นชัยนั้น ผมถามตัวเองว่าผมถึงหรือยังเส้นหนึ่ง ผมถึงแล้วเส้นหนึ่ง ผมมีความรู้สึกดีใจ ว่าเส้นนั้นผมไปถึงแล้ว แต่มีอีก3เส้นชัยที่ยังไปไม่ถึง กำลังวิ่งไป แล้ววิ่งไปเราวิ่งไม่หยุดนะพี่น้อง สร้างให้เรามีกำลังที่จะไปต่อ มงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้จะเป็นของคนเหล่านั้นที่วิ่งไปจนถึงเส้นชัยที่เขามองไว้เป้าหมายไว้ในพระเยซูคริสต์ มงกุฎอันที่สองอาจารย์เปาโลพูดถึงมงกุฎแห่งความชอบธรรม แล้วมงกุฎแห่งความชอบธรรมเนี่ยจะเป็นของคนเหล่านั้นที่มีความยินดีในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์อันนี้ง่ายนะพี่น้อง โอ้พระเยซูคริสต์มาเถอะมาเถอะ ดีใจกับการกลับมาของพระเยซูคริสต์เขาจะได้มงกุฎแห่งความชอบธรรมอยู่บนชีวิตของเขา ตั้งคำถามมีกี่คนที่ดีใจในการกลับมาของพระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าข้าอย่าเพิ่งมาเลยเขายังไม่พร้อม มีกี่คนที่มีความพร้อมในใจว่ามาเถิดพระองค์เจ้าข้าเสด็จมาเถิดขอเสด็จมาเถิด ถ้าอยากให้พระเยซูคริสต์เจ้ามาเร็วๆเขาบอกว่าให้ประกาศเรื่องของพระเยซูให้เป็นพยาน เพราะว่าเมื่อคนสุดท้ายที่ได้รับฟังข่าวประเสริฐ นั่นคือเวลาแห่งการสิ้นสุดที่พระเจ้าจะมา แล้วถ้าท่าทีของเราเช้าชามเย็นชามเจอใครก็ไม่พูด พระเยซูจะมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่าใกล้แล้ว มีมงกุฎแห่งความชอบธรรมสำหรับคนเหล่านั้นที่ยินดีในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองนี่เป็นรางวัล อาจารย์เปาโลข้าพเจ้ากำลังไปรับรางวัลแกประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าทุกวันประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะแกรู้ว่าถ้าพระเยซูคริสต์กลับมาแกจะได้รับพระพรแกพูดถึงเรื่องการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่ามงกุฎแห่งความชอบธรรมเป็นของอาจารย์เปาโลแน่นอนเลย มงกุฎอีกอันหนึ่งพูดถึงมงกุฎแห่งชีวิต อาจารย์เปาโลบอกว่า และจอห์นก็พูดเรื่องเดียวกัน ว่ามงกุฎแห่งชีวิตเนี่ยเป็นของคนเหล่านั้นที่มีความอดทนต่อการทดลองไม่ว่าเขาจะพบการทดลองล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตยังไงแล้วเขายังยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าไม่ละทิ้งไม่เลิกเชื่อ เผชิญความยากลำบากแค่ไหนก็ยังอดทนต่อสู้เขาจะได้มงกุฎแห่งชีวิต ผมก็คิดอย่างนี้ว่า